สถานการณ์ราคาทองคำในช่วงนี้หากใครประเมินคงตอบได้ยากว่าจะปรับตัวสูงขึ้นหรือแกว่งตัวลดลงอีกหรือไม่ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และปัจจัยที่จะมีผลต่อราคาในตลาดโลก โดยนายวรชัยตั้งสิทธิภักดี กรรมการสมาคมค้าทองคำเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ว่าราคาในตลาดโลกที่ปรับตัวสูงขึ้นนั้น สะท้อนมาจากเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกา รวมถึงหลายประเทศทั่วโลกที่ปรับตัวสูงขึ้น ทำให้มีการซื้อทองคำซึ่งถือเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยมากขึ้น แต่ปัจจัยสำคัญคือสถานการณ์สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน และการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ ในเรื่องของการพิจารณาปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย อาจมีผลต่อราคาทองคำในตลาดโลก ทำให้ยังคงมีความผันผวนเกิดขึ้นได้ นักลงทุนคงต้องจับตาและใช้ความระมัดระวังในการซื้อขายให้มาก
จริงๆปัจจัยทั้งหมดเนี่ยที่ทองมันขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าเรื่องของปัจจัยเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นอยู่ทั่วโลกนะฮะมันเลยเป็นทำให้ทองคำที่อยู่ในสถานะทรัพย์สินปลอดภัยเนี่ยเป็นเป็นทรัพย์สินที่ถูกนักลงทุนทั่วโลกเขาเข้ามาซื้อทองเพื่อซื้อเพื่อชดเชยเรื่องในเรื่องของเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นกับค่าเงินที่ตกต่ำลงนะฮะ อีกส่วนหนึ่งที่ว่ามันกระตุ้นขึ้นมาอีกทีหนึ่งในเรื่องของราคาทองคำเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของภาวะสงครามที่เกิดขึ้นทางยูเครนรัสเซียตรงนี้เพราะว่าไอ้ตัวการการที่ว่ามันมีเรื่องของภาวะสงครามความไม่มั่นคงในเรื่องของเศรษฐกิจโลกหรืออะไรทั้งหลายเนี่ยมันจะเป็นทำให้ตัวทองเนี่ยเป็นสิ่งแรกที่ถูกนึกว่าเฮ้ยเราต้องซื้อขึ้นมาแล้ว มันทำให้ทองเนี่ยมันยิ่งขึ้นขึ้นมา แต่ว่าโดยส่วนตัวผมอะผมกลับมองว่าทองคำขึ้นขึ้นจริงฮะขึ้นเพราะว่าเรื่องของเงินเฟ้อแต่ว่าทองคำก็มีโอกาสลงได้เหมือนกันในเรื่องของดอกเบี้ยที่เกิดจากจะมีการปรับขึ้นแต่ว่าคงไม่ใช่ว่าขึ้นปุ๊บดอกทองลงนะครับอาจจะ ต้องดูด้วยเพราะว่าตอนนี้เงินเฟ้อของทางสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าแต่ในขณะที่ดอกเบี้ยอยู่แค่ ศูนย์จุดห้า นั่นหมายความว่ามันห่างกันมากเพราะฉะนั้นน่ะการที่ว่าจะทองที่จะปรับราคาลงมาได้เนี่ยมันอาจจะต้องรอดูท่าทีของเฟดอีกทีนึงว่ามันจะมีการปรับดอกเบี้ยขึ้นต่อเนื่องและเพียงพอไหม
สำหรับสถานการณ์การซื้อขายทองคำในประเทศจากปัจจัยในตลาดโลกที่ยังคงมีความผันผวนมองว่าราคาซื้อขายอาจจะยังคงแกว่งตัวได้อีก ซึ่งเวลานี้ปัจจัยใหม่มีน้อย ทำให้ราคาค่อนข้างทรงตัว ส่งผลกับบรรยากาศซื้อขายทองคำในประเทศที่มีค่อนข้างน้อย โดยนักลงทุนบางส่วนยังคงรอดูปัจจัยใหม่ และอาจเทขายในช่วงที่ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นอีกครั้ง ใกล้บาทละ สามหมื่นสองพัน บาทแต่สำหรับการซื้อขายทองคำในช่วงใกล้เปิดเทอมเวลานี้ ถือว่ายังคงมีการซื้อขายหมุนเวียนปกติ ไม่ได้มีนัยยะทางเศรษฐกิจที่มีประชาชนมาขายทองคำเป็นจำนวนมากเพื่อใช้จ่าย
อ่าต้องบอกว่าการซื้อขายหมุนเวียนเนี่ยมีเป็นปกตินะครับเพราะว่าเมื่อทองสูงอ่าอ่าต้องบอกอย่างนี้ว่าทองเนี่ย ลูกค้าหรือนักลงทุนเนี่ยเราต้องบอกว่าชาวบ้านอย่างเงี้ยซื้อทองไว้พอเห็นทองสูงเขาก็มาขาย แล้วเพราะว่ามันสภาพคล่องมันดี
แต่คือใกล้ๆเปิดเทอมอย่างเงี้ยไม่ได้มีนัยยะอะไรว่าจะมาขายเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
อ่ายังยังไม่เห็นเป็นนัยยะที่ว่าเห็นว่าเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่ากลุ่มลูกค้าที่มาเข้ามาซื้อทองเนี่ยมีทั้งกลุ่มที่มาขายและกลุ่มมาซื้อในแต่ละวันเนี่ย
บรรยากาศ
ไปๆมาๆเนี่ยมันก็จะต้องบอกว่าเน็ตเน็ตนะฮะ มาขายมากกว่าซื้อเล็กน้อยแต่ว่าก็ไม่ได้ปริมาณที่มากนะฮะ
การซื้อขายทองคำอาจเป็นตัวสะท้อนภาวะเศรษฐกิจของประชาชน ว่าในมือยังคงมีสภาพคล่องเหลืออยู่หรือไม่ การเทขายทองคำเพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และยังไม่มีการซื้อคืน อาจเป็นการสะท้อนว่าเศรษฐกิจของประเทศยังไม่ดีนัก จำเป็นที่จะต้องมีการฟื้นฟู และกระตุ้นให้เกิดการขับเคลื่อนต่อไป